ก็ขอบคุณพระเจ้านะครับ เช้าวันนี้เรามาร่วมกันแสวงหาหนังสือโยฮันบทที่3นะครับ เรื่องราวในบทนี้เนี่ยจริงๆทุกคนคุ้นเคยกันดีนะครับเป็นพระคัมภีร์ที่เราคล่องกันดีนะครับเพราะฉะนั้นข้าพเจ้าก็จะไม่เท้าความให้เยอะนะครับแต่จะอยากถามพี่น้องมากกว่านะครับ เรื่องราวในวันนี้เราทราบกันดีนะครับเป็นเรื่องราวของนิโคเดโมนะครับ คนคนนี้เนี่ย เป็นใครครับพี่น้อง เป็นใครครับโจ ถูกต้องครับเป็นฟาริซายนะครับฟาริซายก็คือคนที่ อยู่ในศาสนานะครับมีความรู้เรื่องราวของพระบัญญัตินะครับศาสนาเป็นอย่างดีนะครับถือเคร่งครัดในกฎบัญญัตินะครับเพราะนิโคเดโมคนนี้เป็นฟาริซายนอกจากนั้นเขายังเป็นอะไรอีกครับ เป็นอาจารย์นะครับ แล้วยังเป็นอะไรครับ ครับในนี้บอกอยู่นะครับเป็นขุนนางด้วยนะครับก็คือว่าเป็นคนที่มีอำนาจมีตำแหน่งแล้วก็อยู่ในฐานะที่สูงนะครับไม่ใช่ว่าเป็นคน ธรรมดาทั่วไปนะครับเพราะฉะนั้นนอกจากเป็นฟาริซายที่อยู่ในศาสนาแล้วเนี่ยก็ยังมีฐานะ ตำแหน่งด้วยนะครับแล้วก็ในหนังสือที่พูดอธิบายพระคัมภีร์เนี่ยก็ยังมีพูดถึงว่าเขาเนี่ยเป็นคนที่ มีคุณธรรมที่สูงนะครับแล้วก็เป็นคนที่อายุค่อนข้างเยอะนะครับเป็นคนที่อยู่ใน ถือว่าน่าจะเป็นวัยชราแล้วนะครับซึ่งในพระคัมภีร์เนี่ยบอกเราแค่2อย่างนะครับก็คือว่าเป็นฟาริซายแล้วก็เป็นขุนนางนะครับ ถามว่าคนอย่างนี้เนี่ยเขามาหาพระเยซูทำไมครับตอนกลางคืน แล้วทำไมต้องมาหากลางคืนนะครับ ก็อยากถามพี่น้องเหมือนกันนะครับ คนที่มีฐานะตำแหน่งมีคุณธรรม มี ศาสนา มี เหมือนกับว่าครบทุกอย่างแล้วเนี่ยทำไมเขายังต้องการมาหาพระเยซูนะครับ คำตอบอันนึงก็เราน่าจะแอสซูมได้ว่าสิ่งที่เขามีอยู่เขายังไม่เพียงพอใช่ไหมครับสิ่งที่เขามีอยู่ทั้งหมดเนี่ยเขายังรู้สึกว่ากระหายยังอยากจะได้นะครับเพราะ เขาก็มาหาพระเยซูในเวลากลางคืนนะครับกลางคืนเนี่ยถ้าเราตีความได้ก็น่าจะเป็นเพราะเขาไม่ต้องการให้ใครทราบนะครับแอบมาหานะครับไม่เปิดเผยนะครับ แล้วทำไม ยังต้องการมาหาพระองค์นะครับ ข้าพเจ้าอ่านแล้วข้าพเจ้าตีความอย่างนี้ว่าเขาน่าจะ ต้องการเราดูจาก wording ที่เขาเรียกพระองค์ว่าเป็นอาจารย์นะครับเป็นอาจารย์ที่มาจาก พระเจ้าใช่ไหมครับเพราะฉะนั้นสิ่งที่เขาอยากได้น่าจะ ต้องการ คำสอนที่มากขึ้นถูกไหมครับต้องการคำสอนที่สูงส่งยิ่งขึ้นนะครับเพื่อที่จะมาเติมเต็มสิ่งที่เขาต้องการนะครับนี่คือเรื่องราวของนิโคเดโมนะครับ แล้ว ข้าพเจ้าอ่านแล้วก็ขอบคุณพระองค์อย่างหนึ่งนะครับว่าพระเยซูเนี่ย รู้จักทุกคนนะครับใครที่มาหาพระองค์พระองค์บอกความต้องการเขาทันทีรู้ว่าเขาต้องการอะไรแล้วก็ตอบเขาทันทีเลยนะครับ ถ้าเป็นเรานะครับเราถามว่าเรารู้จักคนในโลกนี้กี่คน เราคงรู้จักญาติมิตรของเรานะครับคนที่เราสนิทนะครับหรือว่ารู้จักคนที่มีชื่อเสียงแต่คนทั้งโลกเนี่ยเราไม่มีทางรู้จักทั้งหมดใช่ไหมครับบางทีเราขับรถไปที่สี่แยกใหญ่ๆเนี่ยเราเห็นคนไทยคนต่างชาติเดินข้ามถนนอย่างเงี้ย จูงลูกอุ้มลูกอะไรเงี้ย เราไม่มีทางรู้เลยว่าคนที่เราไม่รู้จักเหล่านี้ชีวิตเขาเป็นยังไงนิสัยเป็นยังไงชีวิตเขากำลังประสบกับอะไรกำลังมุ่งหน้าไปที่ไหนนะครับ แต่ว่าขอบคุณพระเจ้านะครับ ในพระคัมภีร์เปิดเผยให้เราทราบนะครับ พระเจ้าเนี่ยรู้จักมนุษย์ทุกคนนะครับพระเจ้าก็รู้ว่ามีอะไรพระเยซูบอกเองว่าพระองค์รู้ว่ามีอะไรอยู่ในมนุษย์นะครับแล้วก็ไม่จำเป็นต้องให้ใครชี้แจง ให้พระองค์ทราบว่าในมนุษย์นั้นมีอะไรนะครับ และทุกคนที่มาหาพระองค์พระองค์ก็ทราบความต้องการของเขานะครับเพราะฉะนั้นเมื่อนิโกเดโมมาถึงเนี่ยแค่พูดคำถามเดียวเองนะครับ แค่ถามว่า ไม่ใช่คำถามด้วย แค่บอกว่าท่านเป็นครูมาจากพระเจ้านะครับบอกว่าเป็นอาจารย์นะครับท่านเป็นครูมาจากพระเจ้าเพราะฉะนั้นพระเยซูบอกเขาทันทีเลยครับว่าเราบอกท่านตามจริงว่า ถ้าผู้ใดไม่ได้บังเกิดใหม่แล้วจะ เห็นแผ่นดินของพระเจ้าไม่ได้นะครับนี่คือสิ่งที่พระองค์ต้องการสื่อสารให้กับ ตัวของนิโกเดโมทันทีนะครับว่าสิ่งที่เขามีอยู่ไม่เพียงพอนะครับถ้าเขาต้องการเห็นแผ่นดินของพระเจ้าเนี่ยเขาจะต้องบังเกิดใหม่เท่านั้นนะครับ อันนี้เป็นสิ่งที่ เหมือนกับ คำถามคำตอบมันเหมือนกับไม่ได้สอดคล้องกันแต่ว่าเป็นเนื้อหาสำคัญที่พระองค์ต้องการไม่เสียเวลาบอกเขาเลยครับว่าเขาต้องบังเกิดใหม่นะครับไม่งั้นจะเห็นแผ่นดินของพระเจ้าไม่ได้นะครับ ก็ขอบคุณพระองค์นะครับแต่ว่านิโกเดโมเนี่ย ก็อย่างที่พระเยซูบอกเขาแหละเหมือนกับตำหนิเขาแหละว่าทำไมเป็นอาจารย์แล้วถึงไม่เข้าใจเรื่องราวเหล่านี้เขายังคิดว่าคำว่าบังเกิดใหม่เขาไปตีความว่าเข้าไป ในครรภ์มารดาแล้วก็คลอดออกมาอีกครั้งหนึ่ง ซึ่ง โดยทั่วไปแล้วอย่างเราเนี่ยพูดถึงคำว่าบังเกิดใหม่เราก็ ไม่น่าไปคิดว่าเป็นลักษณะอย่างนั้นใช่ไหมครับมันน่าจะไม่ใช่ ไปคลอดลูกออกมาใหม่อย่างนั้นใช่ไหมครับ แล้วก็ ในตรงนี้พระองค์ก็ย้ำว่า ถ้าผู้ใดไม่ได้บังเกิดจากน้ำและพระวิญญาณนะครับ ก็จะเข้าในแผ่นดินของพระเจ้าไม่ได้นะครับตอนแรกบอกว่าคนที่ไม่ได้บังเกิดใหม่จะเห็นแผ่นดินของพระเจ้าไม่ได้นะครับแล้วก็คนที่ ไม่ได้บังเกิดจากน้ำและพระวิญญาณ ก็จะเข้าในแผ่นดินของพระเจ้าไม่ได้นะครับอันนี้ก็ ให้เรามองเห็นครับ แล้วก็ยังอธิบายว่าการบังเกิดใหม่อันนี้เนี่ย มันจะ ไม่ใช่การ บังเกิดแบบภายนอกครับเพราะว่าถ้าเกิดคลอดลูกภายนอกเนี่ยทุกคนรู้หมดเลยใช่ไหมครับ เวลาที่มีการคลอดลูกอย่าง ภรรยาของข้าพเจ้าเนี่ยเมื่อปีที่แล้ว คลอดลูกเนี่ยแล้วก็คลอดธรรมชาติด้วยพอใกล้ๆเนี่ยทุกคนจะมาถามหมดเลยคลอดหรือยังคลอดหรือยังนะครับก็จะเป็นอะไรที่พอคลอดเสร็จทุกคนรู้เลยว่าคลอดลูกแล้วแต่ว่าการบังเกิดใหม่ในพระวิญญาณเนี่ยไม่เหมือนกันนะครับมันเป็นเรื่องที่เป็นฝ่ายวิญญาณ พระวิญญาณของพระเจ้าเนี่ยบังเกิดใหม่ในวิญญาณของมนุษย์ เป็นอะไรที่แผ่วเบานะครับเหมือนกับลมไม่รู้ว่ามาจากทิศไหนแล้วก็ไปทางไหนนะครับไม่มีอะไรที่แบบชัดเจนเห็นชัดๆนะครับเพราะประสบการณ์ การได้รับความรอดการได้บังเกิดใหม่ของเราเนี่ย ก็จะเป็น อะไรที่สัมผัสด้วยความรู้สึกเบาๆนะครับแต่ว่าไม่มีอะไรเห็นชัดเจนเหมือนกับการคลอดลูกนะครับเหมือนกับการบังเกิดปกตินะครับอันนี้คือสิ่งที่พระองค์อธิบายให้กับ นิโคเดโมนะครับ แต่นิโคเดโมก็ยังไม่เหมือนกับว่ายังไม่เชื่ออยู่ดีครับเขาบอกเหตุการณ์แบบนี้ จะเป็นไปได้ยังไงนะครับเพราะฉะนั้นก็เลยถูก พระเยซูเนี่ยตำหนิว่าท่านเป็นอาจารย์ของพวกอิสราเอลเนี่ยแต่ว่าเรื่องพวกนี้เนี่ยสิ่งเหล่านี้ท่านยังไม่เข้าใจอีกเหรอนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ย พระองค์ก็ได้ บอกกับนิโคเดโมโดยตรงเลยว่าสิ่งที่เขาต้องการเนี่ย คือต้องบังเกิดใหม่เท่านั้นนะครับบังเกิดจากน้ำและพระวิญญาณนะครับ จะต้องมีชีวิตใหม่นะครับจะต้องมีการบังเกิดใหม่นะครับ แล้วบังเกิดใหม่อย่างไรนะครับถัดมาพระเยซูก็ได้บอกเขาอย่างชัดเจนนะครับว่า หนทางของการที่วิธีหนทางแล้วก็วิธีการที่บังเกิดใหม่เนี่ย ก็คือต้องอาศัยนะครับผู้นั้นที่สถิตอยู่บนสวรรค์แล้วก็เสด็จลงมายังแผ่นดินโลกนะครับก็คือบุตรมนุษย์นะครับ คือพระเจ้าที่เป็น เสด็จลงมาสวมรูปกายเลือดเนื้อก็คือองค์พระเยซูคริสต์นะครับในที่ใช้ว่าบุตรมนุษย์นะครับประการแรกนะครับต้องมีสิ่งนี้นะครับประการที่สองได้พูดถึงเรื่องของงูที่โมเสยกขึ้นนะครับ งูที่โมเสยกขึ้นในป่าพระเยซูก็จะต้องถูกยกขึ้นก็คือความหมายที่ว่าพระเยซูจะต้องถูกตรึงตายบนไม้กางเขนนะครับ ก็คือบุตรมนุษย์เนี่ยจะต้องถูกตรึงตายบนไม้กางเขนนี่ประการที่2นะครับแล้วก็ประการที่3ก็คือในส่วนของ มนุษย์นะครับก็คือว่า จะต้องวางใจนะครับภาษาไทยในเวอร์ชันเราใช้คำว่าวางใจนะครับหรือว่าก็คือเชื่อนั่นเองนะครับ believe นะครับ แล้วก็จะได้ชีวิตนิรันดร์นะครับเพราะในที่นี้ประกอบด้วย3อย่างวิธีการที่จะบังเกิดใหม่นะครับประการแรกต้องมีบุตรมนุษย์บุตรมนุษย์คนนี้ไม่ใช่มนุษย์ธรรมดานะครับเป็นพระเจ้ามาสวม จากสวรรค์ลงเสด็จลงมาสวมเลือดกายรูป เลือดเนื้อนะครับเป็นภายนอกดูเหมือนมนุษย์นะครับแต่จริงๆชีวิตของพระองค์เป็นพระเจ้านะครับเพราะชีวิตของพระเจ้าจึงสามารถประทาน ชีวิตให้บังเกิดใหม่ในผู้เชื่อได้นะครับประการที่2พระองค์จะต้องผ่านการตายบนไม้กางเขนนะครับโดยแบบเล็งที่พูดถึง ว่าเป็นงูที่โมเสยกขึ้นในป่านะครับแล้วก็ประการที่3ตัวคนที่มาหาพระองค์จะต้องวางใจหรือว่าเชื่อในพระองค์นะครับก็จะได้ชีวิตนิรันดร์นะครับผ่านการพิพากษาได้ชีวิตนิรันดร์นี่คือวิธีการของการบังเกิดใหม่นะครับ แล้วก็เป็นสิ่งที่พระเยซูบอกนะครับก็คือเหมือนกับลมครับ ตอนที่เราเชื่อก็เช่นเดียวกันย้อนเราคิดดูประสบการณ์ของเราก็ได้นะครับมันจะเป็นแค่ความรู้สึกเล็กน้อยเองที่เรารู้สึกว่าเราสัมผัสได้ว่า พระองค์ มาสถิตอยู่กับเราแล้วนะครับนั่นก็คือการบังเกิดใหม่นะครับแล้วก็เราไม่รู้ว่ามาทางไหนเราไปทางไหนนะครับ ทีนี้ผลลัพธ์ของการบังเกิดใหม่จะเป็นยังไงบ้างนะครับในหนังสือก็ ที่อธิบายพระคัมภีร์บางอย่างเนี่ยอย่างบอกได้เลยนะครับหนังสือ ความต้องการของมนุษย์นะครับซึ่งเขาได้แยกประเภทของคนต่างๆที่มาเชื่อในพระองค์นะครับแล้วก็นิโคเดโมเนี่ยก็จัดอยู่ในประเภท8ประเภทนิโคเดโมเป็นประเภทแรกนะครับเรียกว่าเป็นชนผู้ดีนะครับเขาก็พูดอธิบายว่า เมื่อได้รับการบังเกิดใหม่แล้วผลจะเป็นยังไงนะครับประการแรกนะครับมีชีวิตใหม่ชีวิตก็จะเปลี่ยนแปลงใหม่นะครับ ในหนังสือเล่มนั้นก็ได้ยกตัวอย่างหลายตัวอย่างเลยซึ่งเดี๋ยวพี่น้องเราก็อาจจะ สามารถแบ่งปันได้นะครับคงจะมีคำพยานมากมายนะครับเกี่ยวกับการที่ ชีวิตเก่าชีวิตใหม่ต่างกันยังไงนะครับ อย่างหนึ่ง เป็น ถ้าเรา มีแก้วน้ำนะครับเรากินน้ำกันอยู่ อยู่ในงานเลี้ยงก็ได้นะครับแล้วแก้วเรามีแก้วน้ำอยู่ คนอาจจะไม่เห็นว่าในแก้วน้ำในถ้วยน้ำเราเนี่ยถ้าเป็นถ้วยเนี่ยใส่น้ำอะไรนะครับบางคนอาจจะกินน้ำเปล่านะครับหรือบางคนอาจจะกินโค้กนะครับหรือบางคนอาจจะกินน้ำส้มนะครับหรือบางคนกินไวน์นะครับ ไวน์คงไม่ได้เพราะมันจะเห็นอยู่ แต่ว่าถ้าเมื่อไหร่คือ น้ำข้างในอาจจะมองไม่เห็นแต่ว่าถ้าเกิดเมื่อไหร่เดินชนกันทีนึงเนี่ยน้ำมันกระชอกออกมาเนี่ย เราก็จะเห็นนะครับว่า น้ำที่เราถืออยู่เป็นน้ำอะไรถูกไหมครับเพราะฉะนั้นเนี่ยข้าพเจ้าก็เชื่อว่าเรื่องราวของชีวิตเนี่ย ในเวลาปกติเนี่ยอาจจะ สำแดงหรือเห็นกันไม่ชัดนะครับแต่ตามประสบการณ์เนี่ยเมื่อไหร่ที่มีเกิดเรื่องราวขึ้นนะครับ อาจจะเกิดเรื่องราวที่มันไม่ปกติมีความชั่วร้ายหรือว่ามีการ ใส่ร้ายกันหรือว่ามีความ เกิดความอธรรมอะไรก็แล้วแต่เนี่ย ปฏิกิริยาของคนที่ ไม่ได้บังเกิดใหม่หรือว่าไม่ได้เชื่อกับคนที่บังเกิดใหม่มีชีวิตจริงๆแล้วเนี่ย มันจะแตกต่างกันมากครับมันจะเห็นออกมาได้ชัดนะครับปฏิกิริยาที่เราโต้ตอบออกไปกับสิ่งที่เกิดขึ้นนะครับ มันจะแตกต่างกันมากเลยนะครับ แล้วก็ใน ยังมีตัวอย่างเรื่องของ ชีวิตที่แตกต่างกันของเป็ดกับไก่เป็นต้นนะครับถ้าเป็นไก่เนี่ยเวลาถูกเลี้ยงแล้วก็ต้อนไปที่ ต่างๆพอไปเจอกับน้ำเนี่ยไก่เนี่ยจะ หลบนะครับจะหนีน้ำนะครับแต่ถ้าเป็นเป็ดเนี่ย ต้อนไปใกล้ๆน้ำนั้นจะชอบใจมากนะมันจะกระโจนลงในน้ำนะครับเพราะฉะนั้นชีวิตของเป็ดกับไก่มันก็จะต่างกันถูกไหมครับ ชีวิตของผู้ที่บังเกิดใหม่กับไม่ได้บังเกิดใหม่ก็แตกต่างกันนะครับความชอบ แตกต่างกันการดำเนินชีวิตแตกต่างกันนะครับ แล้วก็ยังมี ตัวอย่างที่ว่าใช้กิ่งของต้นไม้ที่เป็นพันธุ์ดีกับพันธุ์ไม่ดีนะครับ เหมือนกับว่า วิธีการช่วยให้รอดของ องค์พระเยซูเนี่ยไม่ได้ต้องการให้เราใช้ชีวิตเก่ามาพยายามทำดี พยายามถือหลักธรรมเรียนรู้หลักธรรมให้มากยิ่งขึ้นเรียนรู้คำสั่งสอนหรือว่ายิ่งมีอาจารย์มากขึ้นเรื่อยๆนะครับเหมือนกับที่นิโกเดโมอยากจะได้แต่ว่าคือการเปลี่ยนชีวิตของเราใหม่เลยนะครับไม่เอาชีวิตเก่าแล้วนะครับเอาชีวิตใหม่ใส่ให้กับเรานะครับเหมือนกับเอากิ่งของต้นไม้พันธุ์ดีที่มีออกผลได้ดีเนี่ยมาติดตากับ กิ่งต้นไม้ที่เป็นต้นไม้ที่ไม่ดีนะครับแต่ว่าอาจจะเป็นต้นไม้ที่แข็งแรงนะครับเป็นชีวิตเก่าที่แข็งแรงแต่ว่าพระเจ้าต้องการทำงานเช่นนี้ในเรา เอาชีวิตดีชีวิตของพระเจ้าที่บริสุทธิ์ที่ดี เปลี่ยนเข้ามาให้เรานะครับไม่ใช่ให้เราใช้ชีวิตเก่าพยายามอยู่ในศาสนาที่จะกระทำความดีนะครับ นี่คือวิธีการของพระองค์ที่ให้เราบังเกิดใหม่นะครับ สำหรับนอกจากชีวิตเปลี่ยนแปลงแล้วนะครับก็ยังมีด้านอื่นๆเช่น เมื่อเรามีบังเกิดใหม่มีชีวิตใหม่ ชีวิตฝ่ายวิญญาณแล้วเนี่ยเราจะเข้าใจเรื่องราวของฝ่ายวิญญาณนะครับ แล้วก็ อันที่3ในพระคัมภีร์บอกแล้วนะครับก็คือเรื่องของการที่เราจะได้เห็นแผ่นดินสวรรค์นะครับได้เข้าในแผ่นดินสวรรค์หรืออาณาจักรสวรรค์นั่นเองนะครับด้วยต้องอาศัยชีวิตใหม่นี้เท่านั้นนะครับที่จะได้เข้า ในอาณาจักรสวรรค์นะครับต้องบังเกิดใหม่เท่านั้นนะครับ ไม่มีวิธีอื่นนะครับ ไม่มีวิธีอื่นนอกจากการบังเกิดใหม่นะครับโดยน้ำและพระวิญญาณนะครับ ครับแล้วก็สุดท้ายนะในพระคัมภีร์ก็บอกเรานะครับ คนที่บังเกิดใหม่เนี่ยจะได้พ้นจากการพิพากษานะครับแล้วก็มีชีวิตนิรันดร์นะครับนี่คือสิ่งที่ พระองค์ทรงสัญญาให้กับผู้เชื่อทั้งหลายนะครับ ทีนี้เมื่อเราอ่านถึงข้อที่21แล้วเนี่ยเราจะพบว่า ก็เขียนถึงว่า พระองค์ก็กล่าวถึงเท่านั้นเองนะครับแล้วก็ไม่ได้พูดถึงนิโกเดโมอีกต่อไปนะครับเราก็ไม่รู้ว่านิโกเดโมเนี่ย สรุปแล้ว ชีวิตเขายังไงต่อนะครับแต่ถ้าเราอ่านต่อไปนะครับหนังสือโยฮันจนจบเนี่ยเราก็จะพบว่ามีการบันทึกถึงนิโกเดโมอีกนะครับอย่างน้อย2ครั้งนะครับในบทที่7แล้วก็ในบทที่19ในหนังสือโยฮันนะครับ เราจะเห็นว่านิโกเดโมที่เดิมเนี่ยมาแอบถามพระเยซูในตอนกลางคืนเนี่ยเขาได้มีการเปลี่ยนแปลงนะครับ ในบทที่7เนี่ยตอนที่พระเยซูไปที่งานเลี้ยงใหญ่นะครับ แล้วก็มีพวกฟาริสายกับคนที่ ชาวยูดายที่เริ่มขัดแย้งกันว่าตกลงเขาจะเชื่อพระเยซูหรือว่าเขาจะ จัดการพระเยซูเนี่ยนิโคเดโมเนี่ยกล้าที่จะออกมาพูดบอกว่า กฎหมายของเราเนี่ยจะพิพากษาคนโดยที่เราไม่ฟังเขาและไม่รู้ว่าเขาได้ทำอะไรบ้างหรือนะครับกล้าที่จะออกมาช่วยโต้แย้งให้กับองค์พระเยซูนะครับ แล้วก็ในหนังสือโยฮันบทที่19นะครับก็ได้บันทึกเรื่องราวของนิโคเดโมนะครับ ขณะที่โยเซฟชาวบ้านอริมาทายมารับพระศพของพระเยซูไปจากปีลาตนะครับ ก็ปรากฏชื่อของนิโคเดโมนะครับนิโคเดโมก็มา นำเอาเครื่องหอมนะครับก็คือมดยอบแล้วก็ ประกอบด้วยมดยอบกับอาโลเอนะครับหนักถึง30ชั่งนะครับซึ่งน้ำหนักข้าพเจ้าดูเบื้องต้นเนี่ยเป็นจำนวนไม่น้อยเลยนะครับ เขาก็เอาเครื่องหอมอันเนี้ย กับผ้าป่าเนี่ยมาพันพระศพพระเยซูเพราะฉะนั้นในเวลานั้น นิโคเดโมก็ได้เปิดเผยตัวเองชัดเจนนะครับว่าเขาคือเป็นผู้ที่เป็นศิษย์ของพระเยซูนะครับแล้วก็ความเชื่อของเขาเนี่ยก็มีต่อองค์พระเยซูนะเพราะเราสามารถ สันนิษฐานได้ว่านิโคเดโมคงได้ ต้อนรับเชื่อแล้วก็ได้บังเกิดใหม่นะครับก็ จากข้อพระคัมภีร์ในภายหลังเหล่านี้นะครับ ก็ ข้อสรุปสำหรับเราในวันนี้นะครับสำหรับผู้ที่ยังไม่ได้เชื่อไม่ได้ต้อนรับนะครับไม่ได้บังเกิดใหม่เราจำเป็นจะต้องบังเกิดใหม่นะครับเพื่อเราจะได้เห็นแผ่นดินของพระเจ้าจะได้เข้าสู่ในแผ่นดินของพระเจ้าได้รับชีวิตใหม่ซึ่งเป็นชีวิตฝ่ายวิญญาณนะครับ แล้วสำหรับเรา ที่เป็นผู้เชื่อที่บังเกิดใหม่แล้วนะครับเราก็ยังจะต้องให้ชีวิตนี้เติบโตขึ้นเรื่อยๆนะครับ ให้ชีวิตนี้เติบโตจำเริญใหญ่ขึ้นในเราชีวิตใหม่อันนี้นะครับไม่เช่นนั้นแล้วเนี่ยเราจะเป็นคริสเตียนแต่ อาจจะเป็นคริสเตียนที่อยู่ฝ่ายเนื้อหนังนะครับความประพฤติของเราที่สำแดงออกมาก็อาจจะ ไม่ได้แตกต่างกับคนที่ยังไม่ได้บังเกิดมากนะครับ ก็วันนี้ก็ขอ สามีธรรม สรุปสั้นๆกับพี่น้องเท่านี้ก่อนนะครับว่าพี่น้องเราสามารถที่จะแบ่งปันสามีธรรมเพราะว่ามีประเด็นปลีกย่อยอีกหลายๆประเด็นนะครับก็ขอบคุณสรรเสริญพระองค์ครับ